สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในช่องชุบตัวนะครับผม เป็นห้องชุบตัวของใครหลายๆคนนะครับ นั่นก็คือห้องตีบวกนั่นเองนะครับ มีทั้งแบบชุบตัวแล้วก็แบบล้มละลายก็มีนะครับ ห้องนี้นะครับ ดังที่มีคนกล่าวกันไว้ว่าอยากรวยให้ค้าขายนะครับ อยากชิบหายให้ตีบวกนะครับ วันนี้เราจะมาตีบวกกันนะครับผม อ่า สิ่งที่ผมตีบวกก็คือกาต้าสองรูนะครับ ได้มาตอนเปลี่ยนอาชีพ อ่า Assassin Job ห้าสิบนั่นเองนะครับผม มันเหลืออยู่ในคลังนะครับ แล้วเอิญโอริมันก็เหลือนะครับผม โอริเหลือนี่ครับ เจ็ดก้อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ็ดก้อนเนี้ยมันจะเจ็ดก้อนหันษาหรือเปล่านะครับ อ่า ก่อนจะไปบวกเจ็ดนะครับ เอาบวกหนึ่งให้รอดก่อนนะครับ จากประวัติที่เคยมีมานะครับ บวกหนึ่งแหกมาแล้วกว่า ห้าหก อันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทูแฮนด์แอค อ่า ธนูกาต้านู่นนี่นั่น คือเรียบร้อยคามือผมมาหมดแล้วนะครับ แตกคามือ เอ็น พี ซี มาเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบวกหนึ่งจะรอดไหมนะครับ อาถรรพ์บวกหนึ่งเรายังอยู่หรือเปล่านะครับผม อ่า ซัดมา อ่า อาถรรพ์บวกหนึ่งเรารอดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่โชว์ เดี๋ยวให้มันโชว์ตีบวกก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ตรงไหนวะ ข้อความพูดคุย อ่า อ่านี่ข้อความไอเทมถอด ถอดสวมใส่ อ่า ตีบวกหนึ่งมาแล้วนะครับ อาถรรพ์บวกหนึ่งเราได้ทำลายสถิติไปแล้วนะครับ อ่า ต่อไปบวกสองนะครับผม ฮึบ เอ้ย บวกสองได้เว้ย ถือว่าทำลายสถิตินะครับ รอบนี้นะครับ จัดกันไปนะครับ อย่างไม่หยุดยั้งนะครับ จัดบวกสามมาให้สะสมใจนะครับผม เฮ้ย ได้ด้วย นี่คือการตีบวกครั้งที่เยอะที่สุดตั้งแต่เล่นมาของเซิร์ฟนี้เลยนะครับ บวกสามนะครับ ปกติผมนี่อาวุธเลเวลไหนก็บวกหนึ่งก็ไปแล้วนะครับ เรียกว่าแหกคามือนะฮะ อันนี้ถือว่าดวงดีมากๆนะครับ จัดบวกสามได้นะครับผม นี่ หวังว่ามันจะถึงบวกสี่นะ เฮ้ย บวกสี่ได้เว้ย เอามันมาวะ มาครับ บวกห้านะครับ เราจะไปถึงกันหรือเปล่านะครับ ฝั่งฝันของเรานะครับ หรือว่าจะล่มกันแค่ปากอ่าวเท่านี้นะครับผมมาครับ ได้ครับ โอเคครับ ถือว่าสำเร็จนะฮะ เป้าหมายของเราได้ achievement แล้วนะครับ ว่ากาตาบวกห้าเราสมใจอยากแล้วนะครับ โอเคครับ อีโอริสองก้อนนี้ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม อย่าเลยนะครับ อ่า ความโลภจะทำให้เราเสียของไปนะครับผม เราได้อย่าโลภนะครับ ได้บวกห้าเราก็พอใจเท่านี้แล้วนะครับ อย่าได้ ไปโลภโมโทสันนะครับ อ่ากดคือโง่โมโหคือบ้านนะครับ แต่โลภนี่แตกแน่นอนนะครับ จากสถิติของผมแล้ว โอเคครับ คลิปนี้แม่งไม่ได้มีอะไรหรอกครับ สาระสาเลอะอะไรไม่มีครับ จะตีบวกโชว์ก็ไม่ใช่ครับ เพราะผมไม่กล้าบวกต่อนะครับ เอาไว้ เอาเป็นว่าแค่บวกห้าก็พอแล้วนะครับ สบายใจผมแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่มาดูเรื่องไร้สาระของผมนะครับ อ่าอย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ยุผมไม่ได้หรอก <laughs>